เพียมบารมีมาก ปวดคำสิเว้าเลย ป๊าด ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่อาจารย์รอคอยมา2 ปี และเป็นวันที่อาจารย์ตื่นเต้นมากๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้เราทุกคนที่รอคอยมาพร้อมๆกับอาจารย์นี่แหละเราจะได้เห็นแล้วว่าองค์พระพิฆเนศองค์จริงที่ปั้นเสร็จเรียบร้อย ท่านเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรซึ่งหน้าตักของท่านคือ2 เมตรเลยนะและตอนนี้อาจารย์กำลังจะเดินทางไปและท่านจะมาประทับตรงนี้ และเราทุกคนจะได้เห็นความสวยสดงดงามอลังการวิจิตรการตาของพระองค์ท่านไปพร้อมกัน นะครับตื่นเต้นไหมโดนัทยังตื่นเต้นเลยคุณวุฒิก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นทุกคนเลยไป <laughs> โอ้ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับจังหวะที่อาจารย์เดินออกมาตกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่าลูกศิษย์มารอเยอะมากถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาสักการะในเทวาลัยเยอะแบบนี้ทุกวันแต่อาจารย์ก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอทุกคนครับ มาจากไหนกันบ้าง นครศรีธรรมราชหลายคนเดินทางมาไกลมากนะครับเพื่อมาขอพรองค์พ่อและก็องค์ปู่เพราะว่าคนที่มาขอสำเร็จกันเยอะมากจริงๆทุกครั้งที่เจอลูกศิษย์อาจารย์จะสัมผัสมือทุกคนแบบนี้เสมอครับเพราะมันคือการส่งกำลังใจให้กันและกันเพราะเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าแต่ละคนโดนอะไรมาบ้างแต่อย่างน้อยที่สุดที่ได้จับมือกันมันคือการเพิ่มพลังใจให้สู้ต่อไปโชคดีนะโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
อาจารย์บอกน้องอย่าดื้อ
โอ้
ใช่
ชิงแชมป์โลกครับของพาราครับ
จริงเหรอ
คนพิการครับ
วันนี้ศิษย์ที่เป็นนักกีฬาทีมชาติมาด้วยนะครับก่อนหน้านี้มีลูกศิษย์ของอาจารย์มาลงพลักหน้าทองและบอกว่าอยากติดทีมชาติและอยากให้อาจารย์ช่วยและตอนนั้นหลังจากที่อาจารย์ช่วยตอนนี้ติดทีมชาติเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้โชคดีนะให้ประสบความสำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจนะครับให้สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยแล้วก็กลับมาแล้วให้ยิ่งใหญ่ชื่อเสียงโด่งดังมากกว่าเดิมให้สำเร็จนะครับ จริงๆมีนักกีฬาทีมชาติที่เป็นลูกศิษย์มาแล้วก็
ใช่เขาบอกหนูอยู่อะ
อ้าวมาเหมือนกันใช่ไหม
เป็นใช่แต่เขาบอกหนูอยู่ว่า ฝากความคิดถึงอาจารย์ด้วย
เขาสบายดีนะ
เขาสบายดีจ้ะ เลย
ตอนนั้นมาลงพลักหน้าทอง
ใช่ แต่เขามาบอกว่าฝากความคิดถึงอาจารย์ด้วยค่ะ
ครับฝากกลับไปด้วยว่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ ไว้พบกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ โหรอมา2 ปีเนาะคุณวุฒิเนาะ
2 ปี
เรารอมา2 ปีตั้งแต่การตอนที่อาจารย์บินไปที่ อินเดียครั้งแรกไปที่ปูเน่ไปไหว้องค์ดักดูเศษครั้งนั้นก็กลับมาก็เริ่มให้กับอาจารย์ธนงศักดิ์ให้ออกแบบให้แล้วการออกแบบครั้งนั้นทุกคนจำได้ไหมครับคือตอนแรกอ่ะที่ให้คุณธนงศักดิ์ออกแบบให้เนี่ยคุยกันคุณธนงศักดิ์อ่ะได้เคยสเก็ตและมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากทำ องค์เศรษฐีสยามเนี่ยพระพิฆเนศเศรษฐีสยาม ในประเทศไทย พออาจารย์คุยกับคุณธนงศักดิ์คือ เรื่องราวมันบังเอิญหลายเรื่องตั้งแต่การตามหากันจนเจอการแล้วก็มาได้ทำงานร่วมกันแล้วพอคุณธนงศักดิ์รู้ว่าอาจารย์อยากได้นักวิเศษเศรษฐีสยามเนี่ยก็กลายเป็นว่าแบบ มันเป็นความตั้งใจนานแล้วที่คุณธนงศักดิ์อยากจะทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับก็มีความ เขาเรียกอะไรบังเอิญหลายเรื่องที่มันพอดีกันมากก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ขององค์พ่อที่เราจะได้สร้างตอนนั้นอาจารย์ไปอินเดียทุกคนรู้ไหมว่าอาจารย์ขอว่าอะไร อาจารย์บอกว่าหากตัวลูกเป็นบุตรของพระองค์ที่จะได้สามารถเผยแผ่บารมีของพระองค์ในประเทศไทยได้ ขอให้ตัวลูกเป็นที่รู้จักเป็นที่รัก แล้วก็สามารถเผยแผ่บารมีของพระองค์เนี่ยได้มากที่สุด แล้วทุกคนดูตอนเหตุการณ์วันคเนศจตุรถีจำได้ไหม เป็นงานคเนศจตุรถีที่มีคนมาเยอะมากที่สุดในประเทศไทยที่สำคัญคนมาเยอะมหาศาลแล้วคนก็รู้จักอาจารย์มากขึ้นในงานนั้นหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้เผยแผ่บารมีพระองค์ท่านมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิ่งที่อาจารย์ขอไปว่าหากลูกเป็นบุตรของพระองค์ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์มากตั้งแต่ได้เทวาลัยได้ที่ดินได้สร้างพระองค์ท่านได้จัดงานคเนศจตุรถีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยทั้งหมดทั้งมวลและทั้งหมดทั้งมวลนั้นร้อยเรียงมาหลายเหตุการณ์มากจนถึงวันนี้2 ปีแล้วแล้ววันนี้คือวันที่เราทุกคนจะได้เห็นพร้อมๆกัน ที่จะเห็นพระองค์ท่านหน้าตัก2 เมตร ปั้นเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าการปั้นนี้เป็นองค์ต้นแบบเราจะเอาต้นแบบนี้เข้าไปหล่อด้วยทองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงตื่นเต้นมากเพราะนี่คือครั้งแรกที่จะได้เห็นที่ผ่านมาหลายคนที่จะได้เห็นก็จะเป็นเห็นในลักษณะที่เป็นองค์ท่านที่เป็นองค์จำลอง9 นิ้วที่ประทับอยู่ที่เทวาลัยเราตอนนี้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ย2 เมตรความสวยความคมชัดบารมีจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการ หล่อพระองค์ท่านด้วยทองด้วยแผ่นทองนะครับทีเนี้ยแผ่นทองเนี่ย ที่ผ่านมาอาจารย์เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมสร้างพระองค์ท่านโดยการบูชาแผ่นทอง1แผ่น299 บาทแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็พรที่ต้องการจะขอทุกคนรู้ไหม คนที่เขียนคำขอเนี่ยนะครับขอพรจากแผ่นทองเนี้ยสำเร็จกันเยอะมาก เยอะมากและที่สำคัญแผ่นทองที่รวบรวมตอนนี้เนี่ยเป็นแผ่นทองที่จะไปหล่อหลอมเป็นส่วนของหัวใจของพระองค์ท่านนะเป็นหัวใจเศรษฐีนะและตอนนี้ใครที่อยากเป็นร่วม เป็นประธานในการสร้างพระองค์ท่านเพราะมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิต นี่คือพระพิฆเนศเศรษฐีสยามที่จะสวยที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยและชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหรือว่าดวงของเราเนี่ยจะอยู่บนพระองค์ท่านทุกครั้งที่มีคนมากราบไหว้สักการะหรือแม้แต่ตัวเราที่ได้เห็นรูปของพระองค์ท่าน เราทุกคนจะรู้สึกประทับใจมีความสุขและเราพูดได้เต็มปากว่าเราคือผู้ร่วมสร้างเพราะฉะนั้นใครที่อยากบูชาแผ่นทองแล้วก็ร่วมสร้างไปด้วยกัน1แผ่น299 บาทนะครับแล้วก็ทุกแผ่นนั้นเอาไปหลอม เป็นพระองค์ท่านทั้งหมดเลยและเราทุกคนจะได้รู้พร้อมกันว่าพระองค์ท่านนั้นสวยงามมากแค่ไหน วันนี้แหละ <laughs> รอมา2 ปี <laughs> ทุกคนดูจังหวะนี้นะครับ ทันทีที่อาจารย์เห็นองค์พ่อครั้งแรกอาจารย์อึ้งมากเลย องค์พ่อสวยมากๆ ขนาดมองไกลๆและมองจากในรถนะครับ ยังสวยมากขนาดนี้เลย
เห็นแล้ว อยู่หน้าบ้านเลย สวยมาก เราลงเลยไหม ลงเลย โอ้โห อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เชิญครับอาจารย์
จอดรถแล้วเห็นเลย สวัสดีครับ
อาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ครับ
สบายดีไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โห ทุกคน สวยมาก เปี่ยมบารมีมาก เปิดคำสิเบาเลย ปาด
วันนั้นอาจารย์พูดคำว่าปาร์ตไปหลายรอบมากเลยนะครับ ที่สำคัญขนหัวลุกตลอดเวลา อาจารย์ธนงศักดิ์เตรียมมาลัยไว้ให้อาจารย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สิกเนสายนะ สิกเนสาย โห ที่สุดเลยอ่ะ คนธนงศักดิ์ โอ้โห พูดไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห
อันนี้เป็น
อาจารย์ธนงศักดิ์ปั้นด้วยมือนะครับ ทั้งองค์เลยนะครับ และต่อไปเนี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นต้นแบบ
ต้นแบบครับ
ที่เราจะเอาไปหล่อ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ต้องทำโมครับถอดพิมพ์แล้วก็นำเข้าโรงหล่อเพื่อทำการหล่อโลหะต่อไป
ด้วยโลหะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ต้นแบบ ถอดพิมพ์ออกมาเสร็จแล้วก็ไปหล่อเป็นโลหะ แล้วก็มาประกอบกัน ก็จะเป็น องค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยาม ที่จะไปประทับที่จักรพรรดิเทวาลัยนะครับ ต้องพูดว่ายังไงอะ สวยพูดไม่ออกเลย
ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับ เมื่อองค์พ่อหล่อเสร็จเรียบร้อย พระวรากายจะเป็นสีขาวมุก เรืองรองแวววาว เครื่องประดับทั้งหมดจะเป็นทองคำและเพชรพลอย คิดดูสิครับว่าจะสวยแค่ไหน จริงๆ แล้วตอนนี้มีองค์ต้นแบบที่ทำออกมาขนาด 9 นิ้ว ให้ทุกคนสามารถจองได้นะครับ และทุกคนที่จองขนาดบูชานี้ ถือเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการสร้างองค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยามองค์แรก และองค์เดียวในประเทศไทย และมีโอกาสเพียงครั้งเดียวในชีวิต รายชื่อทุกคนที่จองเข้ามาจะจารึกไว้ที่จักรพรรดิเทวาลัย หากต้องการจองสามารถทักน้องแอดมินในเพจได้เลยนะครับ
ทุกคนสังเกตดูนะ ตรงที่เป็นเครื่องประดับเครื่องทรงพระองค์ท่านเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีทอง เป็นทองหมดเลย ก็จะตัดกับสีขาว คิดดูว่าจะสวยแค่ไหน แล้วก็จะแวววาว ลองจินตนาการดู จะสวยมากเลยอะ นี่คือปั้นมือนะ อาจารย์ธนงศักดิ์ปั้นมือนะครับ
ใช้เวลา 1 ปี
1 ปีเต็ม
<laughs> 1 ปีเต็มเลยครับ
เกือบ1 ปีในการออกแบบพูดคุยต่างๆ
ครับ
แล้วก็นี่อีก1ปีสมการรอคอยมาก
มาช่วยเนี่ยเป็นรุ่นน้องแต่ว่าเป็นศิลปินเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับ
เป็นศิลปินเนี่ยมาช่วยกันทำ
มีศิลปินอีก2 ท่านมาช่วยด้วย
ดึกๆดื่นๆทุกวันเลยครับใช่ครับ
อาจารย์ธนงศักดิ์บอกว่าองค์พ่อเลือกศิลปินผู้มาช่วยงานครับ
เหมือนพระองค์เลือกด้วยแหละว่าอยากจะให้ใครมาทำบ้าง
เหรอครับ
ใช่ครับผมว่ามี
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ความรู้สึกแบบ ตอนแรกก็เราก็ทำเองอยู่นะฮะแล้วก็มีความรู้สึกแบบ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่เราต้องแบบ นึกถึงเขาอะแล้วก็ให้เขามาช่วยแล้วก็ทำให้ออกมาอย่างสำเร็จอย่างงดงามคนเก่งเนี่ยผมหาได้แต่ว่าคนที่มีจิตใจที่ดีเนี่ยและมีความเก่งด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
หายากมากเนี่ยดีเนี่ยได้น้องๆเนี่ยมาช่วย
แล้วทุกคนดูศิลปินแต่ละท่านสิ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ผลงานเขาก็งดงาม
วันที่ปั้นเสร็จศิลปินบอกว่าทันทีที่ปั้นเสร็จปุ๊บเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์ทรงกรดทันทีทั้งที่ตอนนั้นเป็นเวลาตี 1 ตี 2นะครับ
ครับ
พระจันทร์ทรงกลด
อ๋อตอนปั้นเสร็จพอดีเหรอครับ
พอแล้ว ใช่ค่ะพอทำปั้นปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดินดูบรรยากาศกันแล้วก็พระจันทร์ทรงกลด
อ๋ออุ๊ยขนลุก
ใช่ ก็ เลิกงานพอดีแล้วก็กลับบ้าน
อุ๊ยขนลุกเลยอะมีถ่ายรูปไว้ไหมครับ
ไม่ได้ถ่ายไปเลยค่ะใช่เพราะตอนนั้นแบบว่ามันแบบช่วงเวลาก็ตี
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม <chuckles> เร็ว
1ตี 2แล้วอะ
อ๋อ
อืม
ขอบคุณบารมีพระองค์ท่านที่ ทำให้ได้พบกับอาจารย์ธนงศักดิ์นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับทรงคุณค่ามากเลยอะ
ขอบคุณอาจารย์ ครับ
ที่สุดเลย และอาจารย์ธนงศักดิ์ก็บอกว่าตั้งใจ จะสร้างพระองค์ท่าน ให้สวยที่สุดในสยามให้ได้ เปี่ยมบารมีมากที่สุดให้ได้เนี่ยที่สุดในสยามแล้วนะครับ ที่สุดแล้วนะคนที่ได้ร่วมสร้างในครั้งนี้บุญใหญ่มาก และเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตด้วยนะ แต่จริงๆแล้วของอาจารย์ธนงศักดิ์จะมีทำพระมหาพรหมด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับอาจารย์
ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเชิญอาจารย์เดินเข้ามาได้เลยครับอาจารย์
นี่เห็นไหมพามาดู ขออนุญาตนะครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ
ขออนุญาตครับ
จะเป็นพวกผลงานต้นแบบครับอาจารย์
ครับ ทุกคนรู้ไหมว่าโลโก้ตราสัญลักษณ์ของอาจารย์ ธนงศักดิ์ก็เป็นคนออกแบบให้นะสวยมากตอนนี้กำลังทำเข็มกลัดอยู่
ครับ ครับ
นะครับกำลังให้ช่างทอง
ตั้งใจทำให้เป็น สัญลักษณ์ที่เหมาะสมแล้วก็งดงามที่สุดสำหรับอาจารย์นะ
งามมากด้วยคือตอนช่างเป็นช่างหลวงช่างทองที่ทำทองให้ก็ยังบอกว่าโอ้โห
ครับ
ออกแบบตราสัญลักษณ์ได้สวยมาก
มีความเป็นไทยแล้วก็มีความเป็นสากล
วิจิตร ใช่ครับสวยอาจารย์ธนงศักดิ์ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศมากๆเลยนะผลงานที่ผ่านมาส่วนมากก็จะเป็นพระพิฆเนศซะส่วนมาก
ใช่ ก็เนี่ยเป็นองค์
แต่เราจะเห็นลายเส้น แบบของอาจารย์ธนงศักดิ์นะความนุ่มนวลความละมุนมองแล้วจะรู้สึกอิ่มผลงานทุกชิ้นจะเป็นอย่างนี้หมด
แล้วก็เครื่องทรงก็จะเป็น
อยู่ได้ทั้งวัน
เในโลก ใช่ แล้วก็อย่างยิ่งพื้นที่กว้างๆแบบนี้เวลา
ป๊า ด ต้องมีขบวนแห่ให้สมพระเกียรติแล้วแหละ ยิ่งใหญ่เลยปิดถนนแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวตอนที่หล่อเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะต้องให้ทางโรงงานเนี่ยเข้าไป survey สถานที่เพราะว่าจะต้องดูวิธีการที่จะนำเข้าไปประดิษฐาน
แต่ดูแล้วงานน่าจะเข้านะครับ เนื่องจากองค์พ่อมีขนาดที่ใหญ่มากๆ ไม่น่าจะสามารถเข้ามาประทับในจุดที่เตรียมไว้ได้ กลับไปถึงเทวาลัยอาจารย์ต้องประชุมทีมยกใหญ่แน่นอนเลยครับ
ทำมาตอนแรกกับพอหุ่นมาแต่ผมเองประหลาดใจว่าทำไมองค์ท่านดูใหญ่จัง
ผมว่าผมต้องได้ทำฐานใหม่แล้วล่ะครับ <laughs> ได้ทำใหม่แน่ๆอะ
ไม่ใช่แค่ฐานนะต้อง
ซุ้ม
ทั้งโครงทั้งซุ้มนะฮะ
ใช่ ทั้งหมดเลยทำใหม่หมดเลย งานเข้าแล้ว แต่ก็พอดีแหละเรากำลังก่อสร้างพอดีเลย
คราวนี้ก็สามารถวัดปริมาตรจากองค์จริงได้เลย
ครับ
เพราะว่าเป็นขนาดจริงๆแล้ว
แห่งความเมตตาความสวยงามความละมุนละไมได้หมดเลย
แต่ยังไงก็ตามอาจารย์อยากให้เราทุกคนได้เห็นพระองค์ท่านไวๆนะครับ เพราะว่าสวยงามทรงบารมี แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตารวมๆแล้วองค์พ่อใจดีมาก มองแล้วละมุนมากๆเลยครับ
สมกับเป็นเศรษฐีสยาม เศรษฐีสยามเลย แล้วลองคิดดูว่าถ้าแบบหล่อเสร็จแล้วอ่ะ จะขนาดไหนอ่ะ ตอนปั้นก็ปั้นตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนรู้ไหมครับว่าอาจารย์ธนงศักดิ์และศิลปินทั้งสองท่านนี้ต้องปั้นมือทั้งหมด และตอนที่ปั้นปั้นที่หน้าบ้านตรงนี้เลยนะครับ และปั้นตรงนี้ตลอดเกือบ1 ปีที่ผ่านมา
ก็ผมก็มีความรู้สึกว่าเราใช้ความเพียรเนี่ยเป็นเครื่องบูชา
ครับ
ครับทำด้วยจิตที่เป็นปิติไม่ว่าอากาศจะร้อนจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าจิตเราเป็นสุขอะ
ครับ
ที่เราได้ทำพระองค์ท่านให้งดงามเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการบูชาที่งดงาม
ครับ
ครับ
แล้วก็งดงาม
คือปั้นไปบูชาไป
ครับ
แบบนั้นนะฮะความรู้สึกให้มันมีความปิติ
ทุกคนรู้ไหมว่าอาจารย์ธนงศักดิ์เวลาท่านจะสร้างผลงานชิ้นไหนออกมาเนี่ย จะต้องมี เขาเรียกอะไร ความรู้สึก
ความรู้สึกก่อน
กับสิ่งนั้นก่อน เห็นภาพก่อนเหมือนพระองค์ท่านมาบอกว่าต้องไปในทิศทางไหนแบบไหนยังไงบ้าง ก็คือมีจิตวิญญาณอยู่ในนี้เลย
ก็คือว่าสิ่งที่สามารถที่จะทำถวายพระองค์ได้เนี่ยก็คือว่านำสภาวิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ มอบให้ด้วยความเมตตาเนี่ยก็คือว่าเอาสภาวิชาต่างๆเนี่ยทัศนศิลป์
ครับ
เพื่อให้พระองค์เนี่ยงดงามที่สุดแล้วก็เหมือนกับพออาจารย์ส่งพลังมาให้ผมผมส่งพลังไปที่องค์รูปแทนของพระองค์พระองค์ก็สามารถส่งพลังไปให้ผู้ที่มีศรัทธาต่อได้
ครับ
มันเป็นพลังที่หมุนเวียนไม่รู้จบ
ใช่ครับ
เป็นพลังบวกเป็นพลังแห่งความปิติใครเห็นก็มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต
ครับ
มีความสุขมากราบท่านแล้วมีความสุขกลับไปคือยิ้มกลับไปทุกคน ผมก็ปรารถนาให้เป็นแบบนั้นเป็นพลังที่งดงามที่สุดครับ
จริงๆอ่ะเราสามารถ เอาจริงๆให้ใครทำให้ก็ได้ แต่ถ้าผลงานแบบนี้สวยงามแบบนี้ทำด้วยจิตวิญญาณและความศรัทธาแบบนี้ ไม่ใช่ที่ไหนก็ทำได้และอาจารย์รู้สึกโชคดีมากที่อาจารย์ธนงศักดิ์กรุณา สร้างผลงานชิ้นนี้ให้ คู่เทวาลัยคู่สยามประเทศให้เป็นเศรษฐีสยาม
ขั้นตอนต่อไปคือการขนย้ายองค์พ่อไปที่โรงหล่อนะครับเพื่อถอดพิมพ์และหลังจากนั้นคือการเททองหล่อที่เราทุกคนจะได้ไปร่วมงานมหามงคลในครั้งนี้ด้วย และหลังจากการหล่อเสร็จเรียบร้อยองค์พ่อพระพิฆเนศเศรษฐีสยามองค์นี้จะประทับที่จักรพรรดิเทวาลัยจะคอยประทานพรประทานความสำเร็จให้กับผู้ศรัทธาและอาจารย์เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเพียงแค่ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ทุกคนคือบุตรของพระองค์